สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องนะคะฮักอีสานตามมานะ วิถีลูกอีสานนะคะ วันนี้จะพามาเก็บไข่ไก่กันนะคะ เลี้ยงไว้ไม่เยอะนะคะ มีประมาณ 5 6 7 ตัว มาให้อาหารน้องไก่กันนะคะ แล้วก็มาเก็บไข่ อาหารน้องจะเป็นเม็ด แบบนี้นะคะ ก็มาเก็บเรื่อยๆนะคะ ถ้าเลี้ยงเยอะ ก็จะได้ไข่เยอะนะคะ มาดูไข่กันค่ะวันนี้ ประมาณ 4-5 ฟองนะคะ เนี่ยค่ะไข่ น่าจะประมาณไข่เบอร์ 3 ไม่ฟองไม่ใหญ่มาก เบอร์ 3 เบอร์ 2 ประมาณนี้ ไข่ไก่ เปลือกบางมากนะคะ ค่อยๆค่อยๆวาง ทำไมไข่ใบฟองนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ฟองนี้แปลกกว่าเพื่อนนะคะ เอาไว้1ฟองนะคะ ให้น้องมาไข่ต่อ วันนี้ได้4ฟองไข่ ขนาดแตกต่างค้ากันอยู่ใน ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็จะ ใบเล็กใบใหญ่แตกต่างกันไป น้องกำลังกินนะคะ มาดูน้ำ น้ำไม่ค่อยออกเลย น้ำ ค่ะสำหรับช่องฮักอีสานตามมานะ ลูกอีสานก็ขอจบการ นำเสนอคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตคลิปหน้ากัน ขอบคุณค่ะ